สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับที่ติดตามเข้ามารับชมครับขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจครับผม มื้อนี้ผมก็ยังอยู่ในสวนหญ้าแปลงหญ้าของพี่น้องบ้านกวงครับเป็นแนะนำเป็นหญ้ากินนีมอมบาซาเนาะครับเนาะประเด็นเนื้อหาสาระที่จะแนะนำครับ มีองค์ประกอบอะไรบ้างที่ทำให้หญ้ากินนีมอมบาซา เจริญงอกงามได้เร็ว และดึง ธาตุอาหารต่างๆนำมาใช้เลี้ยง ลำต้นใบ ให้เจริญงอกงาม ได้ตลอดเวลาเพราะว่ามีปัจจัยใดนะครับที่ทำให้หญ้ากินนีมอมบาซา สามารถ ดึงอาหารนะครับดึงอาหารที่มีอยู่ในดินนะครับดึงธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินมาใส่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเป็นระดับขั้นตอนไปว่ามันมีอย่างเนี้ยนะครับเนาะองค์ประกอบต่างๆหญ้าจังได้งามจังได้ ดังพี่น้องดังที่พี่น้องคนเจียวอยู่ในคลิปนะครับเนาะมีให้เก็บเกี่ยวว่าสิใส่เลี้ยงหรือว่าใส่จำหน่าย มันมีองค์ประกอบใด เพราะเหตุผลใดนะครับเนาะ มาถึงส่วนสำคัญอันดับแรกนะครับที่ทำให้หญ้าหรือว่าพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดี สิ่งที่เฮาต้องมีนะครับและสิ่งที่ทำให้หญ้าเจริญงอกงามได้อยู่ตลอดเวลานั่นก็คือ น้ำครับ น้ำมีหน้าที่สำคัญก็คือ ทำให้นะครับ บ่ว่าสิเป็นลำต้นใบนะครับ หรือรากนะครับ มีความกระปี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวยนะครับ เมื่อได้รับน้ำเข้าไป เมื่อมีน้ำเข้าไปนะครับเพิ่มความสดชื่น นะครับ บ่ว่าสิเป็นลำต้นใบพี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะเวลา เฮารดน้ำต้นไม้ครับเวลาเพิ่นเหี่ยวเฉาแต่เวลาเฮาไปรดน้ำนะครับสดชื่นขึ้นมาให้เฮาเห็น ทันที อ่าระบบน้ำอันดับหนึ่งครับ นี่แหละครับเพราะว่าสิเป็นพืชทุกชนิดที่เฮาปลูกอยู่นะครับ อ่าพืชที่สามารถใช้กินหมากกินผลเพิ่นหรือกินใบนะครับ เมื่อมีน้ำลดอยู่ตลอดเวลา มันก็ซอยให้ บ่ว่าสิเป็นพวกรากลำต้นใบหรือผลเพิ่นนะครับส่งผลผลิตที่ดีออกมา ถ้ามีน้ำนะครับ เพราะว่าพืชจะขาดน้ำบ่ได้ น้ำคือปัจจัยหลักอันดับแรกนะครับ เมื่อพืชหรือหญ้าได้รับ น้ำในปริมาณที่เหมาะสมและเพียงพอนะครับ สำหรับหญ้ากินนีมอมบาซานะครับ อาจจะ ให้พี่น้องทำความเข้าใจว่า ประเภทหญ้านะครับ เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้ชอบน้ำท่วมขัง เหมือนกับหน้าเขา นะครับแช่มีน้ำพรมๆนะครับให้ความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาบ่ถึงกับขังเพิ่นก็สามารถ อ่าสร้างให้ลำต้นใบเพิ่นเจริญงอกงามได้ดีอยู่ตลอดเวลา มองมาถึงฤดูที่ถอกเมล็ดนะครับ พี่น้องจินตนาการไปน้ำ หน้าเข่าก็ได้ นะครับนี่เพิ่นถอกเมล็ดเนาะครับเนาะ ก็บ่จำเป็นต้องมีน้ำท่วมขังนะครับผมเพิ่นก็สามารถถอกเมล็ดออกมาได้ เองของเพิ่น พี่น้องย้อนพี่น้องมองย้อนกลับไปถึงหน้าเขาเฮานะครับ บางแปลงก็บ่ได้อยู่ในที่ลุ่มนะครับ หรืออยู่นอกพื้นที่ที่พี่น้องพบเห็นเขาเพิ่นก็สามารถถอกได้ตลอดเวลาคือกันเพิ่นจะเป็นคล้ายๆกันนะครับเนาะตระกูลเดียวกันครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ หญ้าชนิดนี้ก็สามารถเจริญเติบโตได้ดี ในอากาศที่ชื้นๆนะครับอากาศชื้นร้อนชื้นแต่ไม่ถึงกับท่วมขังก็ได้นะครับเพิ่นก็สามารถ ผลิตให้ใบเพิ่นลำต้นเพิ่นเจริญงอกงามอยู่ตลอดเวลานะครับ บ่บ่บ่คือเข่านะครับแยกออกไปนะครับ เข่าเพิ่นก็จะเฮาดำส่วนมากเฮาก็จะไปดำใน ที่ลุ่มนะครับมีน้ำขังอยู่ตลอดเวลาได้น้ำเข้าไปแล้วนะครับ เมื่อได้น้ำเข้าไปแล้วน้ำไปซอยหยังนะครับในการทำให้หญ้าเจริญงอกงามอยู่ตลอดเวลาเมื่อหญ้าเฮามีระบบน้ำหรือว่าได้รับน้ำในปริมาณที่เพียงพอนะครับ ความสดชื่น จะไปเพิ่มให้รากนะครับกระตุ้นให้ราก สามารถดึงธาตุอาหารต่างๆที่มีอยู่ในดินนะครับ ลำเลียงขึ้นไปสู่ลำต้นนะครับ ลำต้นจะส่งไปหาใบ คือน้ำนี่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเฮ็ดให้หญ้าเฮาสดชื่นและทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ คล้ายๆคนเฮานะครับเวลากระหายหรือเมื่อยล้านะครับเมื่อได้น้ำเข้าไปในร่างกายเฮาเฮาก็จะสดชื่นอ่า สดชื่นกระปี้กระเป๋า อ่ามีพลังงานขึ้นมาทันทีนะครับเมื่อเฮาได้เมื่อเฮากินน้ำเข้าไปอ่าพี่น้องจินตนาการไปเมื่อยๆร้อนๆเนาะหญ้าคือกันครับเวลา อ่าช่วง เพิ่นเหี่ยวเพิ่นเฉาเฮามาเติมน้ำให้เพิ่นนะครับ ระบบการทำงานต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับ รากกับกระปี้กระเป๋าหา ธาตุอาหารต่างๆที่มีอยู่ในดินได้ดีนะครับใบกะ กระปี้กระเป๋าสดชื่นเมื่อถึงน้ำนะครับจะเขียวงามอยู่ตลอดเวลานะครับนี่คือปัจจัยแรกที่ทำให้หญ้าเฮาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ เชื่อมโยงมาถึงครับสิ่งต่อไปที่จะต้องมีนะครับ เมื่อมีน้ำแล้ว แน่นอนครับเมื่อมีน้ำหญ้าเฮา สดชื่นกระปี้กระเป๋านะครับ คือสามารถทำงานได้เต็มระบบ หลังจากนะครับน้ำมาอันดับหนึ่งแล้ว ทำความเข้าใจนิดนึงนะครับว่าพี่น้องจะให้น้ำอย่างเดียวได้บ่นะครับในการปลูกหญ้าหรือปลูกพืชชนิดต่างๆถ้าน้ำมีประโยชน์มาอันดับต้นๆนะครับ มองมาถึง ถ้าให้น้ำอย่างเดียวครับ การเจริญเติบโตของเพิ่นเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แต่มันอาจจะขาดนะครับขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป ในการ นำมาสร้างให้ หญ้านะครับเฮาเจริญงอกงามเพิ่มขึ้น คือขาดนะครับเนาะน้ำมีแล้ว อ่างามอยู่ครับแต่ว่าอาจจะ ใบไม่ใหญ่ ลำต้นลีบเล็กไม่แข็งแรงพอ นะครับ คือ ขาดสารอาหารธาตุอาหารเข้ามาเสริม นั่นก็คืออันดับสอง พวกฝุ่นพวกปุ๋ยนะครับ ต้องมีให้อยู่ตลอดเวลาครับผม ถามว่า ในดินเท่านะครับมีธาตุอาหารมีสารอาหารบอนะครับมีนะครับมีแม่นบ่บ่มีฝุ่นมีปุ๋ยเพราะว่าในดินเท่ากับมีพวก อ่าหมักหมมด้วยเศษใบมุ่งใบไม้เศษหญ้าแห้งเศษหยังแน่นะครับในดินเพิ่นหรือพวก อ่าไส้เดือนนะครับ ก็จะทำให้ดินเฮา มี ประสิทธิภาพอยู่แล้วนะครับดินนี่นั่นคืออันดับแรกที่ดินมีนะครับคือมีธาตุอาหารมีสารอาหารอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้งามเพิ่มเติม เฮาก็ต้องใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเพิ่มเป็นอันดับสอง เพื่อยังหูบ่ครับเพราะว่า รากของหญ้านะครับมีหน้าที่ก็คือ ดูดซึมธาตุอาหารต่างๆที่มีอยู่ในดินนะครับ บ่ว่าสิเป็นน้ำอ่านี่อันดับแรกน้ำหรือสิ่งที่มีอยู่ในดินอยู่แล้ว นำขึ้นไปเลี้ยงลำต้นและใบ เนาะพี่น้องเนาะคงเข้าใจเนาะ ถ้าเฮาเพิ่มเข้าไปอีกคือพวกฝุ่นพวกปุ๋ยในมูลสัตว์ชนิดต่างๆนะครับเนาะเพราะว่าสิเป็นฝุ่นขี้ไก่ขี้งัวขี้ควายขี้หมู นะครับบ้านเฮา มันก็จะไปเพิ่มให้ดินเฮามีสารอาหารมีธาตุอาหารที่เพิ่มขึ้นสูงขึ้น เมื่อได้น้ำลดไปซอยแล้ว นะครับ ทำให้พวกต้นหญ้าหรือว่ารากหญ้าเฮามีความกระชุ่มกระชวยอ่าแต่เก่าเพิ่นก็ได้รับจากดินอยู่แล้วนะถ้าจินตนาการไปว่าเฮาบ่ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะครับแต่ว่าเมื่อเฮาได้ฝุ่นได้ปุ๋ยเพิ่มเติมเข้าไป ก็ซ้ำไปกระตุ้นไปเพิ่มนะครับธาตุหรือว่าสารอาหารต่างๆนะครับ ให้หญ้าเฮา มีสารอาหารมีธาตุอาหารที่เพิ่มขึ้น นะครับส่งผลมาให้ ต้นของหญ้านะครับหรือว่าใบของหญ้า มีความเจริญเติบโตได้ดีกว่ารดน้ำเฉยๆ อ่าพี่น้องเขาเข้าใจนะครับเนาะ อ่าน้ำนี่ ถ้ามีน้ำเลี้ยงไว้นะครับจังใดหญ้าเฮาก็งามแต่ว่า ถ้าขาดอาหารเสริมธาตุอาหารต่างๆเข้าไปซอย นะครับการเจริญเติบโต ลำต้น อาจจะไม่ใหญ่เท่าที่ควรไม่อวบไม่อิ่มเท่าที่ควรลีบเล็กใบ ก็จะไม่ใหญ่ไม่เขียวงามขนาดนี้นะครับ มันจะมันก็งามไปอยู่แต่มันจะบ่สมบูรณ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเมื่อเฮามีฝุ่นมีปุ๋ยเข้าไปนะครับ พี่น้องกับเบิ้งในคลิปครับ นี่นะครับ เพิ่นจะสดชื่นแล้วก็สามารถหาอาหารได้จริงถ้ามีน้ำอันดับแรกแล้วก็เพิ่มธาตุอาหารสารอาหารต่างๆเข้าไปเพิ่นอีกนะครับ อยู่นี่เพิ่นจะ รดน้ำเป็นประจำนะครับรดน้ำเป็นประจำ อาจจะบ่ได้ทุกวันนะครับ แต่เพิ่นจะเบิ่งที่อ่าพื้นดินเพิ่นว่ามีความชุ่มชื้นเพียงพอบ่นะครับ คือผมบอกฟังแล้วว่าหญ้าไม่ต้องการน้ำขังนะครับหญ้าที่นี่เด้อพี่น้องเด้อหญ้าที่นี่บ่มาซ่า แค่ต้องการความชุ่มชื้นอยู่ในผิวดินอยู่ตลอดเวลา อ่านะครับ เพิ่นก็สามารถเจริญเติบโตได้ดี พร้อมกับมีธาตุอาหารสารอาหารต่างๆที่เราเพิ่มเติมเข้าไปนอกจากจะมีอยู่ในดิน ฉะนั้นแล้วสองอย่างที่ผมบอกมานี่มีส่วนสำคัญแต่พี่น้องอยากให้หญ้ากินนี่มอมาซ่านะครับ มีลำต้นใบที่สมบูรณ์แข็งแรง นะครับ สามารถเกี่ยวใส่เลี้ยงใส่ขาย ใหญ่เร็วอยู่ตลอดเวลานะครับมีส่วนสำคัญมากๆครับ อ่าที่มองเห็นเป็นกระสอบมันคือฝุ่นปุ๋ยที่เพิ่นนำมาใส่นะครับ อ่ามีฝุ่นขี้งัวขี้ควายหรือว่าฝุ่นหยังที่มีในมูลสัตว์เฮานำมาสามารถใส่ได้แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นนิยมใส่กันเป็นฝุ่นขี้ไก่นะครับเพราะว่าสามารถนำมาใส่ได้ง่ายนะครับ คือเพิ่นจะ สามารถนำมาใส่ได้ง่ายครับ มีน้ำหนักที่เบาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับฝุ่นขี้ไก่แต่ว่าได้ทุกชนิดเด้อครับในมูลสัตว์ และพ่วงมาถึงครับเมื่อทุกอย่างทำงานเต็มระบบ คือมีน้ำมีฝุ่นมีปุ๋ยนะครับ จะมาส่งผลด้านไหน ต่อลำต้นและใบเพราะอะไรนะครับเนาะ พี่น้องเห็นไหมครับใบคือเขียวงามแต่ละครับ ใบใหญ่ใบงามเนาะพี่น้องเนาะ เขียวอยู่ตลอดเวลานะครับ ช่วงนี้ก็ออกดอกน้ำครับผมนี่ ถอกได้คือกันนะครับ บ่จำเป็นว่าต้องมีน้ำขัง อ่าหญ้าเพิ่นกระถอกได้ คือเข่าคือกันนะครับ อ่ะมาเบิ่งใบครับผมมาถึงใบ เมื่อนะครับ ลำต้นแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะลำต้นแข็งแรง รากหาอาหารได้ดี แต่จะต้องมีน้ำและมี ฝุ่นปุ๋ยเพิ่มเติมเข้ามานอกจากธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะที่มีอยู่ในดินอยู่แล้วแม่นว่าเฮาบ่ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย เพิ่นก็งามได้อยู่แต่มันจะบ่เต็มที่ เมื่อมาถึงใบครับผม ใบ ถ้าใบเจริญเติบโตได้ดี พี่น้องก็คิดตามไปนะครับเนาะ ใบเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ใบมีหน้าที่นะครับ อ่า สังเคราะห์แสงนะครับหรือปรุงอาหารนี่แหละครับผมปรุงอาหาร กับพ่วงมาถึงว่ามีน้ำมีอาหารที่สมบูรณ์ในดินดังที่ผมบอก เมื่อใบเพิ่นเจริญเติบโตได้เต็มที่นะครับเพิ่นก็เพิ่นก็สามารถผลิตอาหารนะครับ ไปล่อเลี้ยงส่วนต่างๆอ่าส่งกลับไปเก็บไว้ในส่วนต่างๆได้ดีโดยการผ่านแสงแดดนะครับคือการสังเคราะห์แสง อ่ามาเป็นแป้งในคราบของแป้งแต่ว่า สะสมในรูปแบบของแป้งนะครับแต่ว่าเป็นน้ำตาลพี่น้องเข้าใจนะครับเนาะสะสมในในรูปแบบของแป้งไว้ในส่วนต่างๆของอ่า พืชของหญ้าเพิ่นนี่แหละครับมากหน่อยบ่ซ้ำกันนะครับอันดับแรกที่ได้มากนั่นก็คือน้ำตาลดังที่ผมบอกเนาะแต่ว่าสะสมในคราบของแป้งเมื่อใบแข็งแรงนะครับลำต้นแข็งแรงมันก็จะสมบูรณ์นะครับเชื่อมโยงไปใส่กัน ในทุกรูปแบบของการเจริญเติบโตของเพิ่น ฉะนั้นแล้วนะครับมีน้ำ มีฝุ่น มีปุ๋ย ฉะนั้นแล้วนะครับมีน้ำ เพิ่มอาหารธาตุอาหารเข้าไปซอยในพื้นดินเมื่อดินดีลำต้นแข็งแรงใบแข็งแรง รากหาอาหารได้เก่งนะครับ งามแน่นอนครับ นี่นะครับเจริญเจริญเติบโตได้ดีทันเกี่ยวขายหรือว่าใช้เลี้ยง และยั่งยืนไปตลอดเวลา ฉะนั้นแล้วในการปลูกหญ้ากินนี่มอมซาจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้นะครับจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปบ่ได้นะครับ ถ้าพี่น้องอยากให้มันงาม ก็ต้อง ยึดหลักนี้ไว้เนาะพี่น้องเนาะ ผมนำมาให้เบิ่งในสถานที่จริงให้พี่น้องได้รับชมว่า ในการจัดการของเพิ่นนะครับที่เพิ่นเฮ็ดเป็นมืออาชีพนี่เพิ่นต้องเฮ็ดแบบนี้นะครับเฮ็ดแบบที่พี่น้องเห็นในคลิปคือ มีระบบน้ำที่ ถึงจะบ่มั่นคงเนาะพี่น้องอาจจะเห็นว่ามัน อ่ะเบิ่งในคลิปคล้ายๆมันจะสิ้นเปลืองเนาะครับเนาะ อันนั้นก็ใช่ครับ แต่ว่าเขาอย่าลืมว่าเขาเฮ็ดเป็นอาชีพเขาทำเป็นอาชีพเนาะครับเนาะ แต่ว่าถ้าพี่น้องสามารถจัดการบริหารในส่วนพื้นที่ของตัวเองนะครับ ให้มีน้ำมีฝุ่นมีปุ๋ย ให้เพิ่นอยู่ตลอดเวลา เฮาก็ทำได้ครับ บ่จำเป็นต้องเฮ็ดมากมายยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่าพี่น้องสามารถให้ความชุ่มชื้นเพิ่น ในพื้นที่ที่เฮาปลูก มีฝุ่นมีปุ๋ยใส่เพิ่นอยู่ตลอดเวลานะครับ กะงามได้คือกัน ในการลงทุนที่น้อยกว่า อ่าพี่น้องเห็นในคลิปที่ผมถ่ายทำเราไม่จำเป็นต้องทำให้ได้เต็มร้อยเหมือนเขาเนาะ ในระบบน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อ่าในส่วนของฝุ่นปุ๋ยนี่มันมันใส่มันก็เกิดผลดีต่อผู้ปลูกนั่นแหละครับแต่ว่าระบบน้ำเฮาเห็นอยู่นี่เอ๊ะสิ้นเปลืองจังซี่นะครับเราก็ลองหาวิธีที่ทำให้ เรามีต้นทุนในการใช้น้ำที่น้อยอ่ามันก็อยู่น้ำพื้นที่น้ำแหละครับผู้ปลูกหน่อยปลูกหลายเอาในแบบที่เฮาเฮ็ดได้แล้วก็สบายใจนะครับเนาะ นี่คือสถานที่จริงที่เพิ่นปลูกบ่ว่าสิเป็นไส้เลี้ยงหรือใส่จำหน่ายส่วนมากสิใส่เป็นจำหน่ายเพิ่นเฮ็ดแบบนี้นะครับเนาะพี่น้องก็คิดตามมองตามได้สำหรับพี่น้องมือใหม่ที่กำลังคิดจะปลูกอยู่ หวังว่าสิเป็นประโยชน์แนวทางให้พี่น้องบ่มากก็หน่อยนะครับ จัดการเป็นระบบนะครับ ยากครั้งแรกนะครับต่อไปเฮาก็จะง่ายและสบายสะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะครบวงจร ขอบคุณทุกการรับชมครับพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ